นี่เขาเล่าให้ฟังเนี่ย หลวงปู่ออกออกมานิดเดียวเหนื่อย พากลับเข้าไปก่อนเดี๋ยวจะไม่ได้เห็นเจดีย์ ท่านอุตส่าห์ถนอมร่างกายไว้ บอกท่านมนหาหมู่ไปช่วยมีอีกไหมวะ ท่านอุตส่าห์ถนอมอุตส่าห์เหนี่ยวรั้งไว้ ทำให้เสร็จซะก่อนว่างั้นเถอะไม่อยากให้เป็นภาระ รุ่นหลังเยอะเกินไป ทำเสร็จแล้วได้เห็นแล้วเออเป็นไม่เป็นไรละคราวนี้ตอนซ่อมทีหลังมึงไปหากันเอาเอง <laughs> ให้หวยให้อะไรแล้วแล้วแต่ละเว้ย <laughs> โอ้ ซ่อมแต่ละทีนี่มัน เล่นๆแล้วนั่นน่ะ ยุ่งยากทุกอย่างเลย ส่วนบนๆเสียหน่อยนึงอย่างเงี้ยทำไง ไม่ซ่อมก็ไม่ได้เดี๋ยวมันลามปามไป เนี่ยยุ่งที่สุดแล้ว <laughs> ทำให้เสร็จก่อน <laughs> ที่เหลือรุ่นหลัง เอาทำเอาเองเถอะ มันต้องมีความหมายอะไรของท่านอยู่ ต่างกันเยอะนะท่านสบายแล้ว อบรมตัว เต็มที่แล้ว ไม่มีอะไรต้องมา ห่วงมากังวลมาอะไรต่ออะไรอีกทุกสิ่งทุกอย่าง จะทำอะไรได้เต็มที่ของท่าน พวกที่ยังไม่ได้เรื่องได้ราวเลยพอทำเขาแล้วมันกลับมามัดหัวตัวเองไว้หมด กลับมาทำลายตัวเองทั้งหมด จิตใจตั้งไว้ผิดที่แล้วก็ นำแต่ทุกข์มาให้ ดูฉันอาหารไปดูไป ความต้องการรสชาติ เพียงแต่ความต้องการรสชาติแค่นี้ก็ต้องอะไรบ้างเนี่ยจะต้องเตรียมอะไรบ้างเนี่ย ต้องทำอะไรบ้าง โอ้โหมันเยอะแยะไปหมดนะ ถ้าอยากได้อันนี้ต้องต้องทำอันนั้น อยากได้รสชาติอาหาร จะต้องเป็นอย่างนั้นจะต้องอย่างนั้นจะต้องมีเตามีกระทะมีหม้อมี ไฟมีโรงครัวมี เงิน ซื้อของ เครื่องปรุงเครื่องเติมจะต้องมีอะไรอีก นะสิ่งที่ตามมา ต้องการ สัมผัส รสอร่อย สิ่งที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ดูดิคิดดู อะไรบ้าง ไปจนกระทั่งต้องมีความเกิดมาเป็นแบบนี้นะ เนี่ยเพียงแต่ติดอยู่อันนั้นอันเดียว ติดอยู่กับรสชาติอันเดียวเท่านั้นแหละผลคือภพคือชาติจะต้องมีความเกิด เพื่อจะได้มีลิ้น มีลิ้นอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องมีกระเพาะลำไส้นะ ต้องมีน้ำย่อยต้องมีอะไรต่างๆนานา มีฟัน มีมาครบทุกอย่างบรรดาที่เกี่ยวข้องเนี่ย แล้วก็เนี่ยมันถึงได้ว่ากองทุกข์มากกว่ากองสุขไหมเนี่ย ยกตัวอย่างอันเดียวเท่านี้แหละ ต้องการรสชาติอร่อยอร่อย นู่นต้องลงทุนมาตั้งแต่มีความเกิดนะ โอ้โหดูดิเกิดมาเป็นไงบ้าง เด็กมาเรียนหนังสือไปเนี่ยเพราะความติดอยู่สมมติว่าติดอยู่อันเดียวเนี่ยยังส่งผลขนาดนี้ พอใจในรส สร้างภพสร้างชาติไว้แล้ว แต่ก่อนก็เคยเป็นอย่างนี้ถึงได้มาเกิดเป็นเราเดี๋ยวนี้ มันไม่ใช่ติดแค่อันเดียวเนี่ยมันติดไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ชอบในรูปนี่ต้องมีตานะ ชอบเสียงต้องมีหูนะ ดูสิ่งเหล่านี้เป็นไง ต้องมีความเกิด ต้องมีโรคภัยติดตัวมาต้องดูแลรักษา ต้องหาอยู่หายาหาเงินหาทอง สะเก็ดนิดเดียว ผลิตขึ้นมาจากกิเลสนิดเดียวเท่านั้นแหละพอใจอันนี้ไม่รู้จักอันนี้ไม่รู้จักอะไรเรื่องอะไรของมันแต่พอใจเพียงเท่านี้แหละสร้างภพสร้างชาติ อาการของจิต นิดเดียวเท่านั้นแหละรู้ว่าแล้วเนี่ยมีภพชาติแล้ว สร้างภพใหม่ไว้อีกแล้วภพเก่าก็เกิดมาเนี่ยที่เกิดมาปัจจุบันนี้ก็เพราะไอ้ไอ้อาการของจิตเป็นแบบนี้ เมื่ออาการของจิตเป็นแบบนี้คือมีความเกิด ขณะนี้จิตก็มีอาการแบบเดิมเพราะนั้นต้องเกิดอีก รสชาติอาหาร มีอยู่เท่านี้เกิดดับไปแต่การเตรียมการมาโน่น ต้องมีเครื่องมือต้องมีมือมีเท้ามีตามีหูพร้อมมาด้วย มันไม่ใช่ได้แค่นั้นเนี่ยมันได้ไอ้สิ่งยุ่งยากติดตามมานี่กำหนดรู้ทุกไปเรื่อยๆนะ สิ่งที่มันติดตามมา องค์ประกอบของมัน สังขารที่ต้องประกอบเพื่อมา ได้ลดสักหน่อยหนึ่งอย่างเงี้ย มันสาหัสจริงๆ ต้องมีห้องส้วมมีห้องน้ำ ไว้ขับไว้ถ่าย มีที่หลับที่นอนไว้ มีบ้านมีช่อง มาจากความติดแม้แต่หนึ่งอย่าง ต้องได้สิ่งเหล่านี้มาทั้งหมด โอ้ยกองทุกข์มากกว่าหรืออะไรเนี่ย และไอ้ความสุขที่ตัวนั่นแหละรสชาติอันเนี้ยเกิดมาแป๊บเดียวดับแล้วนะ ทำไมแค่นี้สมควรเหรอวะ โอ้โหมันร้ายกาจจริงๆ ไม่เคยคิดเคยฝันมาเลยเนี่ยว่าจะเป็นอย่างขนาดนี้ นี่ความยินดีเพียงเท่านี้โอ้โหมันอะไรนี่ มันต้องมีองค์ประกอบทุกสิ่งทุกอย่างมาเนี่ยบรรดากองทุกข์ทั้งนั้น มีร่างกายมาเฉยๆไม่ได้มันต้องมีโรคภัยไข้เจ็บติดตัวมา ในตำราท่านเขียนไว้ ภาวนาไปนักภาวนาภาวนาไปเนี่ย อาการผิดปกตินิดเดียวของจิตเนี่ยมันรู้เลยนี่สร้างภพอีกแล้ว อาการนิดเดียวเท่านี้แหละ ยินดีในรสนิดเดียวเท่านี้แหละโอ้โหนี่คือสร้างทุกสิ่งทุกอย่าง บรรดากองทุกข์ทั้งหมดนะ เจ็บหัวปวดท้อง โรคตับโรคไตโรคปอดโรคหัวใจ เพราะอันนี้นิดเดียวเนี่ย เพราะว่าเราไม่เคยกำหนดรู้อันนี้ตัณหาจึงเจริญ สมุทัยจึงเจริญ ความอยากความพอใจ เมื่อเจริญขึ้นมาแล้วผลจะไม่เป็นทุกข์ไม่มี กำหนดรู้ไปเรื่อยต้องเพียงแต่ต้องการแค่นี้ต้องมีองค์ประกอบมาอย่างนั้นอย่างนั้น เริ่มกำหนดรู้ทุกไปแล้วเดี๋ยวสมุทัยมันค่อยเจือจางไปแล้วมันถึงจะจับได้นะ กำหนดรู้ทุกข์พับสมุทัยจะต้องอ่อนกำลังลง สัจธรรม ดูองค์ประกอบ แม้แต่อาหารเพียงเท่านี้จะต้องประกอบด้วยอย่างนั้นอย่างนั้นเป็นยังไงของดีไหมนั่น แค่ความลำบากลำบนขนาดไหนหามา เพราะตรงนี้แต่ไอ้ที่ที่จะต้องมีกว่านั้นอีกต้องมีความเกิดมา เป็นสัตว์เป็นบุคคล มีเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยมีมือมีเท้ามีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายมีจิต มีหัวใจมีปอดมีตับมีกระเพาะลำไส้ต้องมีสิ่งเหล่านี้มาเพราะติดอันนี้นิดหนึ่ง ยิ่งดูไปเท่าไหร่สัมผัสอะไรเข้าไปก็ตามแต่เฉยเริ่มเฉย วางเฉย วางเฉยโดย ไม่ได้ไปบังคับมันวางเฉยเพราะสติปัญญา รู้รอบขอบชิดเข้าไป ติดสิ่งนี้เพียงเท่านี้นั่นแหละทุกทั้งหมดตามมาดู ทุกทั้งหมดตามมากำหนดรู้แล้วเฉยวางเฉยเฉยไปเรื่อย เออเพราะได้กำหนดรู้ทุกเหล่านี้ สมุทัยเกี่ยวกับสิ่งนี้ก็ค่อยๆจืดจางลงไป กำหนดรู้ทุกไปทุกแง่ทุกมุม สมุทัยกับทุกแง่ทุกมุมก็จะต้องจืดจางลงไป ถ้าทุกนี้เราได้กำหนดรู้แล้วสมุทัยดับละแล้ว สิ่งเล็กสิ่งน้อยแค่นี้อย่ามองข้ามมันนั่นโทษมหาศาลเลย มองข้ามไม่ได้นะอันตรายสุดๆ เพียงนิดเดียวคิดไม่ถึงเลยที่ท่านยังพระพุทธเจ้าอุทานซะเอง เราไม่เคยรู้เคยเห็นมาก่อนเลยนี่มันขนาดนี้เชียวนะ รู้เห็นได้ยังไงกิเลสมันไม่ให้ กินก็อร่อยไม่อร่อยไม่ไม่มีเหตุมีผลอะไรยิ่งกว่านั้น ดูหนังก็เดี๋ยวเรื่องนี้ดีเรื่องนั้นไม่ดี ฟังเพลงฟังเพลงนี่เพราะนี่ไม่เพราะเท่านั้นได้เหตุผลเท่านั้น จะสาวไปหาไอ้กองทุกข์กองโทษอะไรเนี่ยหาเหตุสาอะไรของมันเนี่ยมันไม่เอา เมื่อไม่เอามันถึงก็วนวนเวียนของมันอยู่อย่างเงี้ย โอ้ยน่ากลัวที่สุด เพียงนิดเดียวเท่านี้แต่โทษมันมหันต์ ไอ้สิ่งที่ได้มานิดเดียวก็ไม่เป็นตัวเป็นตนอะไรซะอีก ไม่เรียกว่าบัดซบมันไม่รู้จะเรียกอะไรนะ มันบัดซบจริงๆหัวใจเรา ได้เกาะพระพุทธเจ้าเกาะพระธรรมเกาะพระสงฆ์ไปเกาะไปเรื่อยอืมค่อยตั้งเนื้อตั้งตัวค่อยรู้จักกัน กองทุกข์เป็นพรวนมาอย่างนี้ เพราะเหตุเพียงนิดหนึ่ง ธรรมชาติจะต้องเป็นอย่างนี้ เมื่ออันนั้นมีอันนี้ต้องมี ความยินดีในรสแม้เพียงนิดเดียวต้องมีทั้งหมดนี่แหละ มีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายมีใจมี ผมขนเล็บฟันหนังมีโรคภัยไข้เจ็บมีตามมา ดูให้ละเอียดละออเข้าไปมันจะสังเวชมากๆ ยิ่งดูเท่าไหร่มันยิ่งเฉยสัมผัสสัมพันธ์อะไรเนี่ยมันกลับเฉยไป เฉยด้วยความรู้ นะไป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  หลับแล้วเนี่ยอ๋ออ๋อหลับนึกว่าหลับแล้ว ไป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 เถอะ วันนี้ฉันก็ดีนะเมื่อคืนนอนกลับตาลปัตรเลยนอนไม่หลับไปจนถึงเกือบตีหนึ่ง ฉันอะไรเข้าไปตัวหนึ่งนี่แหละ คลื่นไส้ น้ำลายออกน้ำลายไหลออก คลื่นไส้นอนไม่ได้ นู่นเกือบตีหนึ่งหลับแล้วก็หลับเออหลับไปยาวเลยเกือบถึงหกโมง กลับตาลปัตรกับทุกวันเลยทุกวันนอนได้แล้วหลับเร็วแต่ตื่นเร็ว เมื่อคืนหลับช้าตื่นช้าเออให้ชั่ว ฉันอะไรมาทำไมมันเหม็นอะไรอย่างนี้วะ มันเหมือนกลิ่นผงซักฟอกอะไรของมัน เหมือนกินสบู่กินแฟบเข้าไป อ๋อคลื่นไส้คลื่นไส้ขึ้นมา แม่เว้ยเจออะไรเป็นพิษหรือเปล่าเนี่ยเออช่างเดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้กันว่า จะลงนอนนอนไม่ได้แล้วมันตีขึ้นมาไอ้กลิ่นเนี่ยไอ้กลิ่น น้ำลายไหลออกเรื่อย นะไม่ต้องนอนนั่งเอา นั่งไป บ้วนน้ำลายไป นู่นดูนาฬิกาครั้งสุดท้ายนี่มันเที่ยงยี่สิบแล้วเที่ยงคืนยี่สิบแล้ว พอนอนได้แล้วมั้งเดี๋ยววะ ลงนอนแล้วมันไม่ตีขึ้นมาเออได้นอน หลับนู่นเกือบหกโมง ตื่นมาเออหายไปแล้วค่อยชั่วหน่อย เสียวอาหารเป็นพิษคราวก่อนเนาะอะไรวะ มันก็เฉยนะเออไว้เถอะเออเออเดี๋ยวก็รู้ เรื่องมากเป็นพิษเดี๋ยวก็ลุกมาถ่ายมาอ้วกเท่านั้นเลยเว้ย เนี่ยลงข่าวอีกนิดหนึ่งเออเออ ขนมปังปิ้งจนเกรียม มันฝรั่ง เกรียม เป็น potential อะไร potential อ่านั่นแหละ potential อาจจะทำให้เกิดมะเร็ง ทำให้มะเร็งที่มีอยู่แล้วยิ่งกำเริบ อืมด้วย ระวังใครกินขนมปังปิ้ง ปิ้งพอนิดเดียวพอแล้ว เขาบอกว่าให้ปิ้งแบบจะทำถ้าจะทำนี่ให้แบบ โกลเด้นเยลโล่ ให้ออกสี ทอง นั่นพอจะใช้ได้ อย่าให้ออกสีน้ำตาล ออกสีน้ำตาลแม้นิดเดียวเนอะเอา ชักนำให้มะเร็งที่มีอยู่แล้วกำเริบเร็ว ยังไม่มีก็จะมีขึ้นมา อาหารปิ้งย่างเอ๊ะเว้ย ยุ่งไปหมดแล้ว ต้องได้มาพร้อมทุกอย่างไงเนี่ยได้มาพร้อมทุกอย่างเพียงแต่ติดอันนิดหนึ่งแต่ได้ทุกอย่างมาพร้อมกัน ไปไปไป